ป่าเนี่ยพันไม้ต่างๆที่มันเหมาะสมกับพื้นที่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเกิดของเขาเอง เราแค่คอยดูแลเขาคอยปกป้องเขาแค่นั้นประมาณ10 ปี 20 ปีป่ามันก็เกิดขึ้นมาแล้วแหละครับไม่ต้องเปลืองงบประมาณใดๆในการปลูกป่าใดๆทั้งสิ้น ดินที่ข้อตกลงกันว่า ที่ดินเราก็มีเยอะแล้วแต่ละคนเนี่ย200 กว่าครอบครัวเนี่ย คนหนึ่งเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 20-30 ไร่เนี่ยเรามากันป่าผืนนี้
ให้มันเห็นนี่ด้วย ให้มันเห็นป้ายป่าชุมชนด้วย
เอาไว้เป็นป่ากันดีไหม ตอนแรกชาวบ้านเราก็ไม่ยอมหรอกก็มีการคัดค้านกันมั่ง แล้วทีนี้ไปไปมามาเราได้ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ของป่าก็คือ 1ป่าเนี่ยเป็นแหล่งอาหาร นะเป็นแหล่งอาหารชั้นเลิศเลยที่เราจะหาที่ไหนไม่ได้ 2ก็คือป่าเนี่ย เป็นแหล่งเศรษฐกิจ ที่หารายได้ให้กับพี่น้องชาวบ้านโคกเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า1 ล้านบาทล้านกว่าๆเนี่ย รายได้มาจากที่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกลูกก่ออันนี้คือต้นก่อนะครับ เนี่ยลูกก่อเนี่ยสามารถ เก็บกินได้
ขาย
ขาย กิโลหนึ่งเราขายประมาณสัก50 บาท นะครับต้นก่ออันนี้เขาเรียกก่อเดือยนะครับก่อเดือยเป็นก่อที่เนี่ยนะครับป่าชุมชนของบ้านโคกเนี่ย เราไม่ได้ปลูกต้นไม้สักต้นนะครับ เพียงแค่เรารักษา หนึ่งก็คือการป้องกันไฟป่า แล้วป่าเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ป่าเนี่ยพันไม้ต่างๆที่มันเหมาะสมกับพื้นที่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเกิดของเขาเอง เราแค่คอยดูแลเขาคอยปกป้องเขาแค่นั้นประมาณ10 ปี 20 ปีป่ามันก็เกิดขึ้นมาแล้วแหละครับไม่ต้องเปลืองงบประมาณใดๆในการปลูกป่าใดๆทั้งสิ้น
ตำบลนามาลามีทั้งหมด 70,000 กว่าไร่ เป็นพื้นที่ทำกิน 30,000 กว่าไร่ และเป็นพื้นที่ป่า 40,000 กว่าไร่ โดยเฉพาะที่พื้นที่ป่าสงวน 40,000 กว่าไร่ เป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถทำกินและไม่สามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้ ก็เลย มีการคิดค้น ให้เกิด เกี่ยวกับป่าชุมชน ก็เลยมาจัด จากพื้นที่ป่าสงวนมาเป็นป่าชุมชน ตอนนี้ป่าชุมชนของตำบลนามาลา ที่ได้ผ่านการยอมรับของกรมป่าไม้ และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยได้รับเอกสาร ของป่าชุมชนจากมือของรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมโดยถูกต้องพื้นที่ทั้งหมด 25,000 กว่าไร่ของตำบลนามาลาครับผม